สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดัง มาแล้วค่ะ ไหนสัญญา ทวงสัญญา อั๋น ภูวนาทโพสต์ถึงนายก กรณี ลั่นเอาสายไฟฟ้าลงดิน ประเด็นของสาวไต้หวัน รีวิวร้านก๋วยเตี๋ยวเรือเมืองไทย ที่จัดบรรยากาศเสมือนจริง ให้เห็นสิ่งต่างๆที่มีอยู่นั้น รวมไปถึงการเนรมิตเสาไฟฟ้า และสายไฟฟ้าที่ระโยงระยาง มาไว้ในร้านสร้างความฮือฮาให้ชาวเน็ตที่เข้ามาชม จนสื่อไทยนำมาตีแผ่ แต่ทว่าด้านคนบันเทิงคนดังอย่างอั๋น ภูวนาทที่ออกมาเคลื่อนไหวประเด็นนี้ ก็ขยี้ต่อด้วยการย้อนภาพข่าวเมื่อ ห้า ปีที่ผ่านมาว่า นายกพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาจะนำสายไฟฟ้าลงดินภายใน ห้า ปี ซึ่งตอนนี้ก็ครบแล้ว พร้อมข้อความเด็ด โดยใน Instagram Story ของอั๋น ภูวนาทพิธีกรผู้ดำเนินรายการชื่อดัง ออกมาเคลื่อนไหวในประเด็นร้อนต่างๆเช่นเคย หนึ่งในนั้นก็เป็นเรื่องสาวไต้หวัน รีวิวร้านก๋วยเตี๋ยวเรือเมืองไทย ปรากฏเสาไฟฟ้าที่มีสายไฟฟ้าห้อยเหมือนจริง ซึ่งในโพสต์ต่อๆมานั้น อั๋น ภูวนาทยังหยิบภาพข่าวครั้งอดีตที่นายกพลเอกประยุทธ์ได้ชี้แจงว่าจะเอาสายไฟลงดินภายใน ห้า ปี หลังคนดังระดับโลกแซะ แต่นี่ผ่านมาครบเวลาแล้วยังมีหลายจุดยังเห็นเหมือนอดีต ซึ่งอั๋นเขียนข้อความประกอบสั้นๆว่า ห้า ปีแล้วยังเละอยู่ นอกจากนี้อั๋น ภูวนาทยังเสนอมุมมองประหนึ่งทวงสัญญาที่ให้แล้ว พิธีกรดังยังเขียนข้อความด้วยประโยคว่า ต่อให้ไม่พูด ต่อให้ไม่เสนอข่าว ต่างชาติก็เห็นอยู่ดี และสายไฟอันเละเทะของเมืองไทย ถือเป็นอีกหนึ่งภาพลักษณ์ติดตาคนที่มาเที่ยวไทยอยู่ดี เรียกว่า ดีกรีการออกมาสะท้อนมุมมองไม่เคยแผ่วเลยจริงๆ สำหรับคุณพ่อลูกสองท่านนี้ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากคมชัดลึกออนไลน์ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ